แฟนผีเอาไหม หากและลาผี พร้อมล่าแอนโทนี TuttoJuve นะครับ สื่อท้องถิ่นรายงานว่าทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ อาจลุยคว้าแอนโทนีนะครับ ปีกดาวรุ่งของอาแจ็กซ์ อัมสเตอร์ดัมนะครับ แบบเต็มตัวเลยนะครับ หากมาร์คัส แรชฟอร์ดเนี่ย ตัดสินใจนะครับอำลาทีมนะครับผม จอดาวเตะแซมบ้านะครับกำลังทำผลงานได้อย่างดีเลยนะครับ ในแดนกังหันนะครับ หลังจากย้าย จากเซาเปาโลนะครับ ด้วยค่าตัว สิบสี่ ล้านปอนด์ตอนซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบ ฤดูกาลนี้นะครับเขายิงไปทั้งหมด แปด ประตูนะครับ สี่ แอสซิสต์จาก ยี่สิบสาม นัด ในเอเรดิวิซี ขณะเดียวกันนะครับก็ ในแชมเปี้ยนลีกเนี่ยก็ยิงไปทั้งหมด สอง ประตูนะครับ สี่ แอสซิสต์จาก เจ็ด นัด ในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าอนาคตของมาร์คัส แรชฟอร์ดเนี่ย จะเป็นอย่างไรนะครับ ก็เห็นแล้วนะครับว่าแมนยูเนี่ยก็พร้อมล่า นักเตะรายอื่นในตำแหน่งเดียวกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย มั่นใจชัวร์จริงต้อง Line Up แปดแปด